ครับพี่น้องครับมื้อนี้บ่าวศักดิ์ศรีสิพาพี่น้องมาเบิ่งองค์ความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงปลาไหลในกะละมังอีกแบบนึงนะครับซึ่งพี่น้องพื้นที่น้อยก็สามารถเลี้ยงได้ทำเงินทำอาชีพได้นะครับมื้อนี้เฮามาฟังความรู้แบบคร่าวๆอาหารและก็กระบะหรือว่ากะละมังที่แม่เพิ่นเลี้ยงก่อนเนาะครับเนาะก่อนอื่นเฮามาสวัสดีแม่เจ้าของฟาร์มปลาไหลเมืองอุบลกันครับเนาะสวัสดีครับแม่นิดครับ
สวัสดีค่ะ
ครับแม่นิตยานะครับฟาร์มปลาไหลเมืองอุบล
ฟาร์มปลาไหลเมืองอุบลค่ะ
<laughs> ครับหม่องนี้มีคลิปมาดนแล้วเนาะครับมื้อนี้มาแบบเป็นแบบช็อปน้อยๆนะครับ เลี้ยงในกะละมังเนาะแม่เนาะ
ค่ะเลี้ยงในกะละมังค่ะ
หรือว่าบ้านเฮาเพิ่นก็ว่ากระบะปูนก็ว่าได้เนาะนี่ตัวนี้เนาะแม่
ค่ะ แม่นค่ะ
อืมเพิ่นเลี้ยงได้กระบะปูนหนึงนี่เลี้ยงได้จักโตครับแม่
อ่า ถ้าเลี้ยงจนใหญ่เขาสิเลี้ยงได้ประมาณสาม สามร้อยตัวถึงสี่ร้อยตัวค่ะ
ครับแม่
ค่ะ กระบะนี่นะแต่ถ้าถ้าน้อยๆขุนเพื่อไปลงบ่อใหญ่ได้เป็นหมื่นค่ะ
โอ
แต่ว่าถ้ามันใหญ่เขาก็ต้องเอาออกถ้ามันใหญ่เขาก็ต้องเอาออก
้ ครับแม่
ให้มันพอดี balance นั่นนะ
โอ้ต้องให้มันพอดี
แม่นค่ะ
ของแม่นี่ตอนนี้มีอยู่ประมาณจักโตครับ
ประมาณพันกว่าตัวค่ะ
พันกว่าโต
ค่ะ
โอ้เป็นหยังยังต้องเอาอันนี้มาใส่มันแม่
นี่ค่ะ ให้เป็นที่หลบซ่อนตัวของเขาค่ะ
ไอ้
เป็นที่อันนี้เขาเป็นที่อยู่ของเขานะคะ
ที่อยู่ของเขา
แม่นค่ะให้เขา
โอ้นี่พอดีมาเห็นการให้อาหาร
นี่ค่ะ
อาหารนี่คืออีหยังครับแม่อาหารนี่
อาหารเขาจะเป็นอาหารปลากระพงเม็ดเล็กค่ะปลาไหลหน่อยนะคะฟังเสียงกินเลยค่ะ
อาหาร โอ้โหฟังเสียงสิล่ะครับเป็นอาหารปลากระพงเม็ดเล็ก
แม่นค่ะ
เม็ดเพิ่นสิน้อยๆหอมๆคือจังหัวอาหารปลาดุกนี่ครับพี่น้องครับกิโลนึงแพงบ่แม่
เม็ดน้อยๆ อันนี้สอบหนึ่งถ้าเขาสั่งลาซาด้ามาเนาะมันตกอยู่พันหกคนเดียวค่ะค่าเทิงเทิงค่ารถค่าอย่างนั้นนะค่ะค่าส่งเขาอะค่ะ
ครับ
ประมาณนี้
อ๋อเพิ่นมีอยู่ใน Shopee Lazada
แม่นค่ะแม่นเขาขายอยู่ในหันเพราะว่ามันโปรตีนสูงนะคะ
ครับแม่
ถ้ามันใหญ่กว่านี้เขาจังลดโปรตีนลง
ครับ
จังให้ให้แนวอื่นค่ะ
อืมแล้วพันโตนี่แม่ให้เทื่อนึงนี่มื้อละจักเทื่อครับผม
ให้มื้อละสองเทื่อค่ะหยอดให้จังซี่แหละค่ะ ประมาณช้อนสองช้อนจังซี่ล่ะ
ประมาณช้อนสองช้อนเนาะ
เขาก็เบิ่งการกินของเขาค่ะ
ช้อนกินข้าว
กินหลายแห่งดีค่ะ
ต้น
เขาใหญ่ไว <laughs> นี่ค่ะ
โอ้
โอ้ยจังซี่ล่ะค่ะ
ในขณะให้อาหารนี่มีข้อควรระวังกับอันนี้บ่ครับอย่างเช่นไปดึงไปอิหยังเพิ่นนี่จังซี้ได้บ่ครับ
ถ้าเขาดึงเขาก็บ่กินแล้วค่ะ
บ่ต้องให้เพิ่นอยู่เงียบๆเลย
แม่นค่ะ ให้เขากินซะก่อนกินเบิดซะก่อนน่ะนะค่ะ
พี่น้องอย่าฝากไปแตะเพิ่นนะครับนี่คือการเลี้ยงปลาไหลแบบแม่นิดนี่เลี้ยงปลาไหลมาโดนแฮงนะครับสำหรับเมืองอุบลเฮาเป็นปลาไหลน้ำใสเมืองอุบลเฮารายแรกๆนะครับที่สร้างฟาร์มปลาไหลนี่คือวิธีการที่พี่น้องสิเห็นได้ชัดเจนที่สุดก็คือมื้อนี้มาเบิ่งแล้วพี่น้องสิเข้าถึงได้เพราะว่าเป็นการเลี้ยงแบบในกะละมัง
แม่นค่ะผู้ลางคนมันก็เลี้ยงร้อยตัวสองร้อยตัวจังซั่นนะค่ะสิไปเฮ็ดบ่อสามเมตรสี่เมตรก็เปลืองน้ำแย่เลยเนาะค่ะเนาะเปลืองพื้นที่เปลืองน้ำเปลืองอันนี้มันเหมาะสำหรับเลี้ยงเป็นพันสองพันนี่เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่กำลังสิใหญ่ค่ะนี่เห็นบ่คะ
ครับ ครับ อืม โอ
เฮาก็เลี้ยงในนี่จนใหญ่ได้เด้ค่ะเห็นบ่ใหญ่เลยเด้ค่ะนี่
้ ใหญ่เหรอครับแม่
ชัดบ่คะ
ชัดๆครับแม่เหลืองอุ้ยเลย
อ่า <laughs>
ขนาดพลาสติกนี่เนาะครับดำคึกมึกแต่ว่าลูกปลาไหลเพิ่นนะครับเหลืองอุ้ยอยู่ครับพี่น้องที่เราพุ่นน่ะ
นี่ค่ะ
โอ้
ใหญ่แล้ว
ใหญ่แล้วเด้ครับแม่
ตัวนี้
ตัวนี้เลี้ยงได้สูงสุดถ้าเลี้ยงจนใหญ่นี่เลี้ยงสามร้อยตัวแม่นบ่แม่
แม่ว่าจะใส่สามร้อยตัวละค่ะ
ครับผม
เลี้ยงได้จนใหญ่ประมาณนี้ล่ะมันสิแน่นจนเกินไปนะค่ะ
ครับ อาหารเพิ่นก็อันเดียวกันบ่แม่
อันเดียวกันล่ะค่ะแต่ถ้าใหญ่ขึ้นเฮาอยากให้เม็ดใหญ่ขึ้นก็ได้เป็นเบอร์สองค่ะส่วนน้อยๆมันจะเป็นเบอร์หนึ่งนะคะแต่ถ้าน้อยอีหลีน่ะกินอาหารผงค่ะ
อาหารปลากระพงเบอร์หนึ่งสำหรับโตที่ใหญ่ขึ้นมา
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
ตัวใหญ่แห้งซ้ำนี่ที่เฮาเห็นเหลืองหุย
ส่ำนี้กินเบอร์สองก็ได้ล่ะค่ะ
เบอร์สองก็ได้
อ่าแต่ว่าเฮาซื้อมามันมันบ่หลายเฮาก็ซื้ออย่างเดียวมาคือเบอร์หนึ่งกระสอบเดียวเฮาก็ให้กินทั้งคู่ค่ะโปรตีนสูงคือกันค่ะ
โอ้
อันนี้ค่ะ
เป็นเบิดปีนี่มันเบิดพอกระสอบหนึ่งบ่ถ้าเฮาเลี้ยงแค่สองบ่อนี่แม่
อืมเบิดอยู่เด้ค่ะเบิดอยู่เด้ <laughs> เบิดอยู่ค่ะเบิดอยู่
ถึงบ่ เบิดอยู่ โอ้ก็
สอบหนึ่งนี่เบิดอยู่ค่ะ
ให้ไปทีละซ้อนสองซ้อน
เห็นบ่นี่สองซ้อนประมาณสองซ้อนก็สิกินบ่หมดซ้ำนี่
นี่ประมาณสองซ้อนที่เป็นในลักษณะแนวนี้พี่น้องหูยินเสียงบ่ตอนนี้บ่มีแล้วเด้
อันนี้เฮาบ่ได้เฮาบ่ได้ใส่อันนั้นนะค่ะเฮาบ่ได้ใส่ปกติมันจะมีกรอบ
ครับแม่
บ่ให้อาหารไหลหนีแต่ถ้าอาหารไหลหนีปุ๊บบ่ไหลกินเด้ค่ะ ขี้คร้านคือหยังนี่กินอยู่แต่กับหม้องเนี่ยลอยออกมามันก็บ่กินเด้ค่ะ
ห่วย อีหลีนั่นบ่แม่ โอ้เศร้าแล้วเด้เศร้ากินแล้วเด้ครับพี่น้องเศร้าดำจ๊อบๆโอ้ยพี่น้องครับเอ
<laughs> อืม้
ย
เดี๋ยวหั่น
หลายเด้แม่
หลายอยู่เด้ค่ะ
หลายหลาย
ตำคือมึกแล้วค่ะ
อืมนี่สามารถเลี้ยงได้บักหลายโตนี่แนวนี้ครับพี่น้องครับพุ่นน่ะ โอ้
เริ่มใหญ่แล้วค่ะนี่
เริ่มใหญ่แล้ว
ค่ะ
กินอาหารปลากระพงเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งค่ะเบอร์หนึ่ง
นะครับเบอร์หนึ่งซื้อได้ตาม Shopee Lazada
แม่นค่ะ
โอ้สามารถสั่งออนไลน์
มันมันจะใหญ่บ่บ่เท่ากันถ้านี่เฮาก็ต้องคัดตัวที่ใหญ่ๆออกเพราะตัวน้อยมันจะกินบ่ได้
ครับแม่
เฮาคัดตัวน้อยตัวใหญ่ออกจากกันนะนะให้เขาไปอยู่คนละไซส์คนละหยังเพราะว่าปลาไหลนี่ว่าเป็นรุ่นเดียวกันเท่านั้นเท่านี้มันก็บ่ได้เกิดพร้อมกันดอกค่ะ
ครับ ครับ
มันบ่ได้ออกจากไข่พร้อมกันบ่ได้ใหญ่พร้อมกันนะสำหรับคนที่เขาเพาะค่ะ เขายังบ่ฮู้เลยว่าตัวใดอั่นมื้อใดเพราะว่ามันจะออกมาเลยมื้อนี้ออกส่ำนี้มื้อนี้เขาจะเฮ็ดเป็นรุ่นเดียวกันจังซี่นะค่ะ
อืม โอ้
แม่นมันพอเวลาเฮามาเลี้ยงใหญ่แล้วเฮาสิเห็นความใหญ่ความน้อยของมันเฮาก็คัดเอาเอง
เพิ่นสิ ครับ
เอออย่างเช่นตัวนี้ใหญ่ตัวนี้น้อย
นี่ ตัวนี้ใหญ่ๆโอ้นี่นี่ตัวนี้ใหญ่ก็เอาออกตัวน้อยๆนี่ก็เอาไว้นี่ซะก่อน
<laughs> ค่ะเนี่ยเห็นบ่ ค่ะ
อ๋อ
ซุมใหญ่เฮาก็แยกมาลงพี่แล้วค่ะ
เฮาก็แยกมาลงตัวพี่
นี่ค่ะแม่นค่ะ
ครับ แล้วนอกจากอาหารไหนแม่ครับความสะอาดของน้ำของหยังนี่สิต้องเปลี่ยนน้ำทุกมื้อบ่ครับหรือจั่งใด
อยู่แบบสบาย เอ่อ การเปลี่ยนน้ำนี่ก็คือหลังจากให้อาหารประมาณครึ่งชั่วโมงนะที่อยู่อยู่อยู่นี่เนี่ยเฮาสิมาถ่ายน้ำออกค่ะ
ครับ ครับ
เฮาสิมาถ่ายน้ำเปลี่ยนน้ำออกไปเลยค่ะการถ่ายน้ำของเฮาก็ง่ายๆเพราะว่าเฮาบ่เฮ็ดอิหยังให้มันยุ่งยากค่ะ
ครับ
อันนี้แม่นิดอธิบายบ่ถูกเลยค่ะแต่มีสิมีให้เบิ่งอยู่ผลอยู่ค่ะอัน
โอ
เฮามั้นเป็นท่อชักจังซี่เนาะชักน้ำออก
ครับ
ระวังเด้อค่ะขา
อุ้ย
นี่ค่ะ
โอ้นี่
น้ำมันจะออกข้างล่างเพียค่ะ
แม่แม่นี่ชักปุ๊บน้ำก็สิไหลออกมาแนวนี้อ๋อ
ค่ะ ค่ะ ปล่อยน้ำออกแบบนี้ค่ะนี่เฮาก็ปิดไว้ค่ะ
ครับ
เฮา นี่เฮาก็ปิดไว้จังซี่ค่ะ
อ้าว ปิดไว้ก็ปิดไว้แค่นั้นซื่อๆ
ค่ะ ก็ปิดไว้
บ่ได้มีวาล์วมีหยังเลย
บ่ค่ะ ปิดไว้จังซี่ล่ะ เฮาก็ล้างอิหยังเขาเอาน้ำใส่ก็เรียบร้อยค่ะ
ครับ
มันเป็นงานสำหรับคนแก่ บ่ต้องอิหยังมากมายนะค่ะ
โอ้
แต่ว่าถ้าเฮ็ดหลายมันเมื่อยอยู่เด้ค่ะ เพราะว่าสิย่างล้างบ่อนั่นบ่อนี่บ่อนู่นมันก็บ่โอเคนะคะ
ครับ
เห็นบ่ พอเฮาเอาอันนี้มา มันเข้ามาอยู่ในกลุ่ม มันก็มากินจับๆๆๆอีก
อืม
ถ้าออกไปจังซั่นมันบ่ไปหากินเด้
โอ้ ต้องต้องมีแนวครอบ คือจั่งเอา พี วี ซี พี วี ซี ครอบก็ได้
แม่นค่ะ เฮ็ดสี่เหลี่ยมวางไว้ค่ะ
ครับ
สินะ
เพื่อให้เพิ่นกินอาหาร
กันนกหนูปูปีก กันแมวคือกันเด้ค่ะ
ครับ เสร็จแล้วก็มีพลาสติกเข้ามา
ค่ะ
กันนกหนูปูปีกไว้
ผู้ใดบ่มีก็บ่เป็นหยังค่ะ อันที่กันนี่บ่ได้กันเขาออก กันนกหนูปูปีก กันแมวค่ะ
อืม
นะคะ
กันผู้อยู่ทางนอกพุ้นล่ะสิมากินของเฮา
<laughs> ส่วนส่วนการเฮ็ดกะละมังกะพุ้นล่ะค่ะแม่นิดอธิบายบ่ถูกดอกค่ะ
อันนี้ขออนุญาตเข้าไปเบิ่งการเฮ็ดกะละมังนะครับ ซึ่งพ่อพ่อเคยลงคลิปให้เฮาเบิ่งแล้วเทื่อนึงนะครับ
ค่ะ
การเฮ็ดกะละมังมื้อนั้นมาพ้อพอดี
เฮาก็บ่ฮู้มีคนโทรมาถามแม่นิดก็บอกบ่ถูกว่าอีหยังเฮาเจาะแบบนั้นแล้วเฮาก็ใส่ท่อแบบนี้นะคะ
โอ้ตัวเฮาเจาะนะครับ
ค่ะ
ทั้งลุ่มนี่ มันสิเป็นท่อขนาดใหญ่แล้วก็สิมีท่อประมาณนิ้วหนึงนี่สวมอยู่
ค่ะ
ท่อตัวเทิงที่แม่นิดปล่อยน่ะมันเป็นท่อขนาดนิ้วหนึงนะครับ พี่น้องครับ นิ้วหนึงเป็นต่อตรงมามาสวมเข้ากับอันของอหมองนี้พอดีนะครับ นิ้วหนึงอยู่ข้างในนะครับ มันสิมาสวมกับของอเข้าไปวางนี่พอดีปุ๊บพอดึงตรงนั้นออกบึงดึงท่อชักออกน้ำมันก็สิไหลพี่ครับไหลออกมาทางนอกพี่เลย มันก็เฮ็ดให้การปล่อยน้ำออกเบิดนะครับ พี่น้อง
ตัวนี้นี่เพิ่นสิถามว่ามันงอๆอันตอนนั้นเฮาเฮ็ดให้มันออกสายเดียวเนาะเฮาเอาไปถ้าต่อแต่ผู้ใดบ่บ่ได้ต่อออกไปออกหม้องอื่นก็คือเฮาเฮ็ดตรงก็ได้
ครับ
อันนี้เฮาเฮ็ดเพื่อว่าเฮาอยากให้มันไปทางนั้นทางนี้นะค่ะ
อ๋อ
งอๆเนี่ยค่ะเฮาไปตั้งบ่ถูกหม้อง
ของอ นะครับถ้าสิเฮ็ดเป็นท่อตรงก็คือตัวนี้ท่อตรงหนึ่งนิ้วนะครับแต่มันก็สินี่เป็นท่อขนาดหนึ่งนิ้วสิคือตัวนี้นะครับ
ท่อตรงก็ได้
เอามาสูบใส่เป็นท่อชักที่อยู่ข้างในนะครับ
ค่ะ
อ๋อนี่คือวิธีการตัวนี้สิเป็นอ่าท่อประมาณ พี วี ซี นะครับตัวนี้เท่าใดแล้วครับนี่แหละแม่ท่อรถหนึ่งนิ้วนะครับท่อรถหนึ่งนิ้ว
คนก็โทรมาถามแม่นิดก็เว้าบ่ถือเฮาบ่แม่นช่างเนาะเนี่ยเพิ่นใส่อีหยังเด้อกลมๆน่ะเจาะค่ะ
เนาะ ครับเป็นที่เจาะพลาสติกครับ
แม่นค่ะเนี่ย
โฮซ้อ
พูดมาบอกแน่พุ่นเจ้าของอันผู้เฮ็ดให้ว่าป้าป้าผู้เฮ็ดให้ <laughs> สร้าง
ค่ะเขามีพื้นอ่าเขาเอิ้นน่ะเครื่องเป่าฮ้อนน่ะฮอตฮอตอีหยังอ่ะนี่ครับเฮาก็เจาะตัวนี้เนาะเดี๋ยวจะให้เบิ่งข้างใน
ใส่ไม้ให้พี่น้องเบิ่งให้พี่น้องฟังนะครับพ่อ
อ่าอ่าถือเอาก็ได้
อ่าพอถือเอาก็ได้นะครับ
นี่นะครับ มันตัวนี้ อันนี้เฮาก็สิถอดได้คือกันนะครับเนี่ยตัวนี้ก็ถอดได้
ตัวไหนก็ถอดได้
ได้ครับนี่ครับ
ดิ
นี่นะครับ
ตัวนี้เป็นขนาดจักนิ้วพ่อ
อืม ตัวนี้เป็นขนาดสองนิ้วครับ
หูนี่ ท่อ พีวี
นี่
ซี ขนาดสองนิ้ว
อ่าท่อ พี วี ซี ขนาดสองนิ้ว
กรีดเพื่อให้ขี้มันออก
อันนี้เกตเพื่อให้อ่าขี่มันให้ยางออกนะบอกเล่ารถเออเออแมนแมน
สิ่งสกปรกที่อยู่ในนี้ออก
แล้ว
แมนแมน
ครับผม
ก็ล้าง
เนี่ยครับ
แล้วกันปลาไหลออกนำ
เนี่ยเฮาเฮากับตัวนี้เฮาสามารถกำหนดระดับน้ำในน้ำว่า
ครับ
อ่า ปกติเฮาเฮาสิให้ระดับน้ำถึงไสเฮาก็เฮาก็ปาดขึ้นมาถึงนั่นก็ได้
ครับ
อ่า สมมุติว่าอยากให้มันขึ้นมาฮอดนี่เฮาก็ปาดแค่นี้นี่นี่
ครับอื
อันนี้เฮาก็ปาดสูงแน่เพื่อให้น้ำมันสูง
ม ครับผม
นะครับ
อ๋อ
แต่ที่นี่มันสิมีกลไกก็คือตัวในอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวไปเอามาให้เบิ่ง
มีกลไกพร้อมนะครับพี่น้องครับ
<laughs>
พอบ่มีกลไกพร้อมครับ
ตัวปิดเขาเอิ้นว่าตัวปิดตัวชักน้ำเมื่อกี้นี่แหละ
ตัวชักน้ำ
ตัวปิดชักตัวชักเขา
ก็คือลิ้นของเขานะครับ
ครับ
เนี่ย
เนี่ยลิ้นของเขา
ตัวซุปมันซุปบ่ได้ดอกตัวนี้มันยาวป้าป้าตัวนี้มันทอสั้น
เนี่ย นี่เอาให้เบิ่งอันอันเบิ่งแต่เบิ่งแต่ข้างนอกนะครับ เพราะว่า
เออ
ครับ
ท่อตัวนี้มันสั้นนี่นะครับ มันจะปิดลงไปข้างล่างพอดีเลย
ข้างล่างเนี่ยเป็นของอหนึ่งนิ้วเนาะพอเนาะ
อ่า เป็นสองนิ้วลดเหลือหนึ่งนิ้วครับ
สองนิ้วลดเหลือหนึ่งนิ้ว
ใช่
อืม
ก็นี่ครับ นี่
อ๋อนี่ก็ใส่ได้แม่น้ำสิมาเต็มผีก็บ่หลุดออกถ้าบ่ดึงใส่ออก
บ่ มันจะมีปัญหาคันบ่ดึงใส่มันก็อยู่คือเก่าอ่าอยากจะ
อืมถ้าดึงใส่น้ำก็สิไหลออกในหูนี่โลด
อ่าดึงดึงดึงใส่น้ำก็สิไหลออกนี่ครับ ดึงใส่น้ำก็สิไหลพวด อันนี้ก็อยู่คือเก่า
ครับ
มันสั่นเนาะเมื่อกี้เนี่ยมันบ่ทันผมบ่ฮู้ว่าทายอยู่
อันนี้ดีอยู่สำหรับคนที่สั่งปลาไปเลี้ยง
อ๋อ
อ่า
ร้อยตัวสองร้อยตัวบ่ต้องไปก่ออิฐให้มันยากค่ะ
เลี้ยงได้เป็นเลี้ยงได้เป็นพันนะครับ ตัวเนี้ย
ครับ
เป็นพันตัว
เว้ย อย่าไปพูด
ไม่ไม่ถึงตัวเล็กนะ
พันหมายถึงตัวเล็ก
ตัวเล็กนะครับ
ตัวใหญ่ละสามสามร้อย
ตัวเล็กตัวใหญ่ประมาณสองร้อยสามร้อยได้อยู่
จ้ะประมาณนั้น
ถ้าลูกมันตัวน้อยนี่เป็นพัน
ถ้าลูกตัวน้อยเป็นพันเลยครับ
เป็นหมื่นเลยค่ะ
เป็น
เป็นหมื่นเป็นพันเป็นหมื่นตัว
แม่แม่นิดเคยใส่หมื่นหนึ่งค่ะที่ที่ตัวน้อยๆกินอาหารผงอยู่อะค่ะเป็นหมื่นสองหมื่นก็ใส่ได้
อ่า ตัวที่ ตัวที่ระดับประมาณอ่าสิบสิบสิบเส้น
แปดเส้น
กับสิบเส้นถึงสิบห้าเส้นนี่แหละ
ครับ
แปดแปดเส้น
อยู่ประมาณนี้เลี้ยงได้เป็นหมื่นตัว
โอ้
ครับ อืมนี่
ครับโอ้เป็นวงจร
กระบะน้อยก็มีหุ่นกระบะน้อยคือกันลักษณะเดียวกันกับเพชรคือกัน
ครับ
อนุบาลนะเป็นกระบะอนุบาลค่ะ
อนุบาลคือกันบ่ครับ
อันนี้เป็นอนุบาลครับ อันนี้คือกันหลักการเดียวกันครับเนี่ยเอามาพี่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 โฮมพี่
ผมเดี๋ยว ไปหมดครับ
ไปเฮาเพิ่นอยู่
นี่ไหมครับ
นำกันแล้วเนี่ย
น้ำกันนะว่า
นี่นี่ลักษณะเดียวกันครับ
ตัวนี้สำหรับอันตัวน้อยนะคะตัวนี้น้อย
อ่า
โอ้เป็นกระบะขนาด
อ่า นี่
แล้วก็ตัวนี้เป็นท่อเรียบเลยบ่ครับ
เฮา ค่ะ
แม่นครับ แม่นครับ
อันนี้เอาไว้แยกรุ่นนะนะค่ะเฮาใส่เฮาแยกรุ่นอ่ารุ่นนี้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 
คือกัน อืม
ครับผม
ค่ะเฮาจังแยกไปลงบ่อใหญ่อีกเทื่อนึง
อ๋อตัวนี้ก็หลักการเดียวกัน
หลักการเดียวกัน แต่ว่าท่อเฮาก็สิบ่ใหญ่เฮาบ่ใส่สองนิ้ว
นิ้วครึ่ง
อ่า นิ้วครึ่ง ตัวนี้เป็นนิ้วครึ่ง
ลดหนึ่งนิ้ว
ลดหนึ่งนิ้ว อ่า
มีว่าวพร้อมตัวนี้
อ้าวใส่ว่าวครับอยากปิดน้ำก็ปิด
ใส่ใส่ซื่อๆค่ะ
อันนี้อันนี้ อันนี้เปิดทางล่างก็ได้
หาเก็บหาเก็บของเก่ามาใส่
อืม คือสิเฮ็ดแบบแบบแบบเมื่อกี้นี่ก็ได้เปิดทั้งเทิงเอาท่อนิ้วครึ่งมาพา
ครับผม
แล้วก็ใส่ท่อนิ้วคือกัน
อืม โอ้หลักการเดียวกัน
หลักการเดียวกันครับหลักการเดียวกัน
เอาท่าเดี๋ยวเนาะครับพี่น้องครับ
เออ
เฮ็ดอยู่ฟาร์มเจ้าของเด้นี่
แม่นครับ
โอ้นี่ครับนี่
อยู่ประมาณนั้นแหละ
เลี้ยงได้น้อยๆเด้อค่ะตัวนี้เลี้ยงปลาปลาใหญ่บ่ได้
เลี้ยงได้
อ่าเลี้ยงได้แต่ปลาน้อยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ปลาบ่เกินบ่เกินสองเดือนนะครับ
สองสามเดือนเลี้ยงได้อยู่
ครับ บ่เกินสะบ่เกินสองเดือนสามเดือนได้อยู่แต่ว่าถ้าเกินสามเดือนขึ้นไปนี่ต้องเป็นรุ่นนี้แล้วครับ
แต่ถ้าสิให้ดีจะให้ดี ร้อยร้อยตัวสองร้อยตัวสามร้อยตัวให้เป็นตัวนี้ดีกว่าค่ะ
ต้องเป็นรุ่นนี้แล้ว
ครับ
บ่ต้องได้เปลี่ยนน่ะนะ
นี่ขยับขึ้นมาเป็นรุ่นนี้
เฮาบ่ต้องได้เปลี่ยนน่ะนะค่ะ
ครับ
มันจังบ่เปลืองหลายเทื่อถ้าตัวนั้นมันได้เปลี่ยนค่ะ แต่ตัวนี้มันสิบ่ได้เปลี่ยนเลยค่ะ
นี่ขยับขึ้นมาเป็นตัวนี้
สองร้อย สามร้อยนี่เลี้ยงตัวนี้ไปเลยค่ะ
อ่า
ค่ะ
สบายเลย
แล้วแล้วก็เฮาก็มีอุปกรณ์ของเขานี่ก็คือ อ่าเอิ้นตะไคร่ล้อมไก่เนาะค่ะเนาะเนี่ย
ครับ
เอาไว้เขาหลบซ่อนตัว เอาไว้เขาหลบซ่อนตัวนี้เฮาก็ต้องมีเตรียมพร้อมไว้หลายๆเพราะว่าเฮาต้องฆ่าเชื้อนะค่ะ
ครับ อ๋อ
ปลาไหลเป็นปลาที่ติดเชื้อง่ายอยู่นะคะ
ครับ
ค่ะเลี้ยงถ้าบ่ระวังน้ำบ่ดีหยังบ่ดีมือใหม่สกปรกก็ติดเชื้อตายทั้งบ่อได้ค่ะ
ครับแม่ โอ้โฮ
โดนกันมาแล้วนะคะ
ครับก็ต้องดูแลเป็นพิเศษ
ใช่ดูแลเป็นพิเศษค่ะ
นะครับ ผู้ใดสิเลี้ยงนะครับ ก็มาปรึกษาแม่นิดได้นะครับเนาะผู้
ค่ะถามได้อยู่กับปีนี้แม่นิดขาเจ็บก็เลยบ่ได้บ่ได้อีหยังมากมายค่ะแต่กี้ก็เลี้ยงแบบชนิดที่แบบโหเต็มบ่อทุกบ่อตามที่เคยเฮ็ดคลิปนั่นล่ะค่ะ
ครับ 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 มโหฬารนะครับ
มโหฬารค่ะ แต่ที่นี่ โอ้ปีนี้ซวยตกกันบันไดค่ะ ตกกันบันไดตัดต้นไม้ค่ะ
ครับ อ๋อ
ขาบวมย่างยากก็เลยบ่เฮ็ดนะค่ะ เพราะว่าน้องชายเพิ่นบ่มัก
ครับ
เฮาบ่อยากบังคับเขานะค่ะเฮาก็เลิกไปก่อนดีกว่า
ครับปีนี้ก็เหลือบ่กี่รุ่นเนาะแม่เนาะ
ค่ะเหลือบ่กี่รุ่นค่ะ
ครับ แต่ว่าปีต่อไปหรือว่าจั่งใดก็
ที่ที่ที่เฮาที่เฮาบ่ได้นี่คือ
มาเฮ็ดใหม่อีก
คือเฮาบ่ได้เพาะซื่อๆค่ะเพราะว่าเฮาบ่ไหว
ครับ
แต่ว่าแม่นิดสิเลี้ยงอยู่คือสิไปรับลูกจากเพื่อนๆมาเลี้ยงนะสิเฮ็ดใหญ่คือเก่าล่ะค่ะ
อืม
แต่ว่า
ครับ
รออีกจักเดือนสองเดือนสามเดือนก่อนจังสิเฮ็ดต่อค่ะเฮ็ดแน่นอนนะค่ะ
ครับผม
สิเลี้ยงคู่กับแง่เฮาค่ะ มันเป็นอีหยังที่แบบคู่กันได้ดีค่ะบ่อีหยังบ่ยากสักอย่างนะคะ
ครับ
จ้ะ
อืม มีแต่แนวบ่ยาก มีแนวง่ายๆมาให้พ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวไปศึกษาเป็น
ค่ะ ค่ะ
เป็นความรู้
เพราะว่าเฮา
องค์ความรู้อยู่นี่เบิดเนาะแม่เนาะ เฮ็ดอันนั้นอันนี้
คือเฮาอายุหกสิบแล้วอย่าไปเฮ็ดหยังที่มันเมื่อยหลายนะค่ะ
ครับผม
มันบ่เหมาะกับเฮาเฮาอย่าเฮ็ดจังซี่นะค่ะ
ครับ
ทำเองไม่ได้อย่าไปทำอย่าไปหวังจ้างคนอื่นถ้าคนอื่นไม่ทำให้เรา เราก็จบแล้วประมาณนี้นะคะความคิดของแม่นิดเลยว่า
อืม
เอาแค่ทำเองได้นะคะ
โอ้ แม่นความแม่อีหลีเดะล่ะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ผู้ใดอยู่บ้านเกษียณอายุหรือว่าอิหยังเนาะครับ มีแนวคิดคือจั่งแม่นิดนี่ก็สามารถเข้ามาศึกษาอยู่ฟาร์ม ฟาร์มปลาไหลแม่นิตยานะครับ
ค่ะ
ได้นะครับ เข้ามาง่ายๆเดี๋ยวบ่าวศรีขึ้นเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้เนาะครับเนาะ อ่าโอเคสำหรับมื้อนี้สำหรับคลิปนี้ก็สมมาพาควรแก่เวลาขอบพระคุณแม่นิดหลายๆเดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับแม่นิดครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ